พี่น้อง ทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคน วันนี้ยายบลพาเขาหลังบ้านได้เหมือนแม่พี่น้อง สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านพี่น้องสวนย่อมหน่อยๆหลังบ้านนี่ล่ะ บัดนี้ อันตรงนี้เขาสิเฮ็ดหยังบัดนี้ ตรงนี้มันก็สิมีแดดแน่หุ่มแน่เนาะ ยายบลสิหว่านเม็ด ผักไว้พี่น้อง ยายบลสิหว่านเม็ดผักไว้แล้วเขาก็สิอัน เอาไปเอาไปปลูกเอาไปแต้มนะพี่น้อง บักพริกนี่คันเฮาตอนไว้เฮาหดน้ำใส่ปุ๋ยใส่หยังไว้เดี๋ยวฝนตกมาหดน้ำมันก็สิได้เล็มกินดูหน่วยมัน นี่สิให้เขาขุดให้เบิ่งบักลิ้นฟ้าพี่น้องเอ้ยเป็นก้อนเป็นงน เป็นก้อนเป็นงนอยู่พี่น้องสิเอาอัน ไปหาอัน งัวมาก่อยเพียงพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพี่น้อง เป็นก้อนเป็นงนอยู่ เล็ดใบเล็ดหยังมันออก บักละมุดนี่ก็สิได้ไป เอาอัน โกยโกยดินขึ้นดีๆก็เอาขี้ฝุ่นขี้งัวมาใส่ให้มันพี่น้องนี่มันได้กินหน่วยแล้วเด้บักละมุดนี่ก็ได้ ตะไคร้กอหนึ่งเยอะบนปลูกไว้นี่คือสิตายว่ายังตะคา เด็กน้อยมันพากันขุดคากับหัวก็ปลูกได้ปลูกแล้วก็เยอะบนก็ไปนี่พี่น้อง นี่หมักลักลืนหมักอีหยังก็หมักกระเจี๊ยบ เยอะบนเอาเม็ดมันไว้เต็มอยู่พี่น้อง เอามาปลูกเอามาหว่านไว้เขามันเยอะบนมาอยู่เขาบ่เคยมีคนเลยรักษาให้มันก็เลยตาย เหลืออยู่ต้นเดียวนี่มั้งนี่หมักกระเจี๊ยบนี่มันเป็นหน่วยจังสิพี่น้อง เขาบ่พากันเอาไปกิน หน่วยมัน ลวกลวกกินกับอันส้มตำกินกับป่นกับหยัง หน่วยมันแก่ ยายบนเอาเม็ดมันมาตั้งแต่น้ำพี่เดือน นอคากำลังสางหลังขึ้นยายบนปลูกไว้แล้วก็ไปดินี่ ปลูกไว้แล้วก็ไปนอกพี่น้อง หาเดือนหกเดือนกลับมามันก็สางหลังขึ้นพอมันถึกหนาฝนพอดีสิได้ขุดเบิดนี่พี่น้องขุดเบิดอันนี้คือเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนย่อมไว้แต่ ผักอีตุงอีตูเนาะปลูกผักอีตูปลูก อัน สลงสลัดเบี้ยมันแม่พี่น้องบ้านเบี้ยมันแม่เนี่ยไอ้บนสิเฮ็ดนี่ล่ะถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งณตอนนี้หกหกยังมาเป็นรูปเป็นร่างนี่ ให้ยายบนแล้วทุลานี่สิเป็นสวน สวนครัวหน่อยนี่ละมิดได้เลยล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายายบุญเฮ็ดทุกปีเนาะแต่ว่าขนาฝนมากก็คือยายบุญก็หนีไปทุกปีจังซี่นะกลับมาก็ต้องมาได้มาเฮ็ดใหม่นี่ก็ยังดีนะมันพากันตัดหน้าตัดยูออกไว้ให้แม่แน่แล้วนี่ เนี่ยพี่น้อง อันนี้บักท่านนี่เอามาขาย บักท่านสามรถเด้พี่น้องต้นนี่ เอามาขายตะกี้จะเอาของจะเอาพวกไม้ประดับไม้หยังเอามาลงไว้นี่บัดนี้มันโยงหักแล้วก็เลยบ่เอาไป บ่เอาไปมันก็เลยมาใหญ่ค่านี่เฮ็ดจังไดบัดนี้ใหญ่ค่านี่มันก็สิค่าสแลมค่าอันนี้อยู่นี่เฮ็ดจังไดบัดนี้พี่น้องว่า นี่สแลมนี่ก็ไอ อันนี้มันน่ะก็เคี่ยบักบัวบักกีโตนได้เต็มทั้งนี่พี่น้อง เต็มทั้งนี่ขนาดฝนเห็นปะหัวกระลือออกตัว เขาหัวกระลือออกมันนั่น เคี่ยบักบัวบักกีโตนอันนี้บักกระโทกโลกหรือบักเสาวรสนี่กำลังขึ้นไปนี่พี่น้อง เห็นมั้ยนี่ ลังข้าวเคี่ยขึ้นไปนี่ พอไอ้บนมากินแล้วเอามาปลูก เรามาปลูกเรามากินบักบักบักเสาวรสเนี่ย อันนี้เนี่ยมันแห้งแล้วเดี๋ยวเขาก็เอาไปเฮ็ดฟืนเราไปตัดมาใหม่ ไปตัดมาใหม่อันนี้ต้นผงชูรสพี่น้องต้องมาตัดออกอีกนี่ ผงชูรสเรือคณะเม็กซิโกเขาตัดออกเดี๋ยวมันกระปุงขึ้นน้ำหดน้ำหดในนี่น้ำมันนี่ต้องทำความสะอาดออกให้เบิดคือทุกอนูนต้องมีค่าแล้วก็ปลูกของได้เบิดสุบอนพี่น้องนี่บนสิเฮ็ดให้ บ่มีบอนว่างได้เลยล่ะสวนหน่อยๆนี่พี่น้องใบบงใบกล้วยมื้อนี้เฮาก็สินออกเลยสินออกให้แบบให้มันบางที่สุดอะเอาไว้เฉพาะใบยอดๆมันน่ะมันก็บ่ตายดอกพี่น้องพอได้พอได้ใส่ใบมันพอได้มกนั่นมกนี่จังซี่นะ นี่คือสวนหลังบ้านพี่น้องนี่แดนก็คือกำแพงนี่แหละ นี่แดนสุดกำแพงนี่คือยายบน ก่อกำแพงอ้อล้อมบาทเลยเด้พี่น้องแต่กำแพงนี่ก็เบิดบ่หน่อยหมื่นเลาะก็รอบเลยรอบสวนรอบนั่น แม่นมาเบิดนี่ ล่ะจนเราไปลงไปฝุ่นละพี่น้อง อันต้นบักแค่นี่มื้อแลงว่าสิหนึ่งปลาเด้ หนึ่งปลาคอเขาเอียบใส่ตู้ไว้หนึ่งปลาคอใส่ยอดแค่เนี่ยพี่น้องใส่ดอกแค่เนี่ย เดี๋ยวก็สิเบิ่งมันเอาบ่ได้มันพากันกองสิตัดยอดมันไว้ให้ให้มัน บ่ให้มันสูงพี่น้องตัดยอดให้มันแตกไหมบ่ให้มันสูง เฮาสิได้กองแค่กองเก็บเอาได้จังซี่นะ กองเก็บเอาดอกเอายอดมัน เอามาหนึ่งเอามาลวกได้จังซี่นะพี่น้อง มื้อนี้เขาพากันต้มเป็ดอันเป็ดเป็ดกาบ ต้มเป็ดกาบมันพากันไปเอาไข่เป็ดมาสามแผงแผงละร้อยสิบบาทร้อยยี่สิบบาท บัดนี้เขาเลยเขาย้ายบอนเขาก็เลยให้เป็ดขาหักมาตัวหนึ่งกับบ่บ่หักตัวหนึ่งให้เอาเป่ามา ว่าสิให้เอาเป่าเลี้ยงพะนะมันละหนีออกซุ่มซ้ำเจ้าก็ไปจังใดบุ นี่ขางกำแพงยังสิกับปลูกข้าปลูกอันนั้นเด้พี่น้อง ต้นผักอีเลิศ อันนี้เป็น ข่าหน่อย อันนี้เป็นต้นกวนอิมดอกนี่พี่น้องต้นกวนอิมกับไป อันสาวน้อยปลาแป้ง เป็นไม้ประดับไม้มงคล สาวน้อยปลาแป้ง อันนี้เขี้ยบักอันนั้นเขี้ยบักลำเขี้ยบักลำอะไรเขี้ยบักผักปัง บักผักปัง บัดนี้ยานางยายบนเอามาปลูกไว้นี่ก็ ก็ขึ้นโคขึ้นนี่แล้วแต่มันขึ้น แต่มันขึ้นกกม้อนนี่แม่พี่น้องเนี่ย แต่มันขึ้นกกม้อนนี่ยังว่าลูกพากันขุดค่ากินมันขุดบ่ถมปันใดอันนี้อันนี้เป็นหวานเป็นไอ้นั่นนี่นี่พี่น้อง อันนี้เป็นอีหยังก็ไอ้ขมิ้นไหมขมิ้น ขมิ้นใหญ่ขมิ้นชัน หากมันขึ้นนี่แล้วล่ะ หากอันนี้ใบยะนาง หากยะนางพี่น้อง ขึ้นแล้วอันนี้มันบ่แม่นอันนั้นบ่ได้ตัดออกนี่ โลกออกตัวนี้โอ้แม่นผักหวานเด้อบ่แม่นบ่แม่น ผักหวานเอามาปลูกไว้เอามาไว้นี่ต้นนึงคือสิบ่ยังบ่แม่นผักหวานดอกแม่นอีหยังบ่นี่ แม่นอีหยังบ่แต่ว่า ยะนางนี่โอเคแล้วนะคะขึ้นนี่ได้แล้วนี่ มอนนี่เฮาเดี๋ยวเฮาก็จะตัดกิ่งมันไว้ ยอดมัน ใบอ่อนมัน ใส่ต้มใส่แกงใบแกมไปตากแห้งๆแล้วก็ต้มเฮ็ดซ่า นอนบ่หลับนี่ยายบลสิเอาไปต้มกินอยู่ อืมอันนี้เป็นบักนาว อันนี้เป็นบักนาว ใส่เข่งพี่น้องบักนาวเข่ง ปีปีหนึ่งได้นี่ปีหนึ่งสิบปีหนึ่งแล้วล่ะ นี่มันก็เป็นหน่วยพี่น้องเป็นบักนาวทุนเก่า เป็นหน่วยแล้วเห็นบ่ มันเป็นตั้งแต่ค่ากระถางละค่ากระตาค่าเข่งแล้วพี่น้อง แต่มาทำความสะอาดตัดออกเบิดแล้วนะมูเนี่ย เนี่ยมันตัดออกเบิดละเขาก็เฮ็ดให้อยู่แต่ว่าเขาเฮ็ดน้ำหัวน้ำห้าวบ่เป็น นี่อันนี้ก็ เป็นผักหอมจีน ผักหอมจีนนี่เฮาเด็ดเอายอดมันจังซี่ไปผัดน้ำมันหอยหรือว่าเอาไปลวกกินกับป่นนี่พี่น้อง ก็บ่ต้องจงไว้หลายหลังบ้านนี่จังน้อยเกิดเต็มพี่น้อง นี่ยอดอ่อนๆอย่าให้มันเป็นดอกคันมันเป็นดอกมันสิบ่แตกยอด ต้องเด็ดดอกมันออก เด็ดดอกมันออก มันนี่ยอดอ่อนๆมันนี่เฮาจะ ยอดอ่อนๆดอกอ่อนๆมันเฮาสามารถเอาไป ลวกเอาไปผัดน้ำมันหอยกินได้หนึ่งใส่ปูใส่ปลาพี่น้อง ใส่แกงใส่อ่อมได้ ผักหอมจีนผักหอมใหญ่ นี่แหละต้นม้อนเห็นมาสูงเติบด้วยพี่น้อง เป็นมันจะสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วเงาม้อนเงานี่ ตัดออกเงามันบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเงาบักใหญ่ ต้นทอเสาพุ่นเด้ มันสิบกว่าปีแล้วบัดนี้เขาตัดออกเขาเอาแต่แหนงมันไว้ เนี่ยเพราะมันต้นแหนงใหญ่แล้วเขาก็ตัดออกสิบัดนี้อันนี้คือสิตัดบ่ได้ก็สิต้องจงไว้ตัดแตะปลายมันเพราะว่าให้ ให้ยานางมันขึ้นแล้ว ให้ยานางมันขึ้นโอ้ยอันนี้ก็จะมันน้ำแม่เนาะนี่เนาะไปทางไหนก็น้ำ คาคาใหญ่นี่พี่น้องนี่เป็นคาเหลืองนี่ นอนี่แดงเจวายผลที่หัวอ่อนๆกินกระปุนนี่แซ่บสุดยอดเลยเด้นี่ เดี๋ยวบนกระปูกไว้ให้ลูกให้เต้าได้กินแล้วพี่น้องปลูก พี่น้อง อันนี้ก็เดี๋ยว ยายบนสิไปย้ายบักพริกมาลงอีก บักนาวบักนาวคือสิแม่นแมงบงกินวันนี้มันมาพากันเบิง แมงบงกินบักนาวปลูกใส่ทอพี่น้อง เนี่ยฝุ่นฝุ่นอิหยังเฮาก็เอามาลงนี่โอ้ย ข้าวเดียวก็ไงข้าวเดียวก็เอเล่ขึ้นแล้วเบิ่งบักพริกมันพากันเด็ดกินแต่นั้นมัน จอมพะเหยาะพะแยะอยู่ ยายบนสั้นยายบนกินยาหลายละสั้นบัดนี้พี่น้องอันกินกาแฟเติมอีกสั้นบักมาใหญ่ไปอีก อันนี้ก็ต้นบักยมต้นบักยมนี่ก็มีหลายต้นเขา เฮาอันปลูกไว้วันนี้เขามาขอซื้อเอาพี่น้องต้นละสามสิบบาทเขาก็ขุดไปปลูกเลยก็เลยจงไว้ต้นเดียวเอาไว้หน้าบ้านหลังบ้านให้มันแบบ ให้คนนิยมชมชอบคือเพิ่นว่าตามตำราเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นผู้ข้าวได้นี่พี่น้องเห็นบ่ ผู้ข้าว ผู้ข้าวลูกเขยเอามาตั้งแต่บ้านแม่ว่าแม่ ปลูกไว้ในแม่ว่ามันเป็นยามันเป็นยาตัวยามะเร็งยาแก้โรคมะเร็งตัวนี้เขาไปเฮ็ดน้ำสกัดผู้ข้าวแพงคือหยังนี่ตัวว่าซั่น แม่ก็เลยเอามาฝังไว้ให้อันนี้เป็นบักเขียบอันนั้นนี่นี่พี่น้อง บักเขียบอันเอียงก็อัน อ่าหนังเขียวไหมเขียวเอียงก็หน่วยใหญ่ๆไหมพี่น้องนี่ เขียวบ่ทันเอาลงบ่ทันออกจากอันนี้อยู่ บ่ทันเอาออกจากฮอดถุงอยู่มัน หญ้ามันมาขึ้นหญ้ามันมาขึ้นในกับในถุงมัน พี่น้องเอ้ย โอเคอยู่เด้ สวนยายบลก็ได้กินยังอยากกินยังผู้ข้าวนี่มันข้าวสมซื่อเด้พี่น้อง มันข้าวสมซื่อเด้มันเป็นข้าวข้าว มันเป็นกินเขียวๆข้าวๆจังไดก็บ่รู้นะงามคักแล้วเบิ่งเปียงมันเป็นหนายเป็นหนองเป็นหนายเป็นเป็นนอไปคือยังอันนั้นไหมเป็นนอไปคือไอ้ อันพวกผักแวนผักหนอกนี่ไหมพี่น้องผักหนอกก็ขึ้นน้ำขางหัวมันเต็ม อยากก็เอามากินกับลาบกับ ป่นกับแสบมันๆขมน้อยๆผักหนอกก็ได้นี่เป็นผักผู้ข้าวปลูกไว้ยังไงก็ยังเบิดพี่น้องมันปลูกง่าย เออ เบิ้งบัดนี้ยายบลสิพาเบิ้งสวนวันนี้บัดนี้ ให้ว่าเมื่อวานนี่ลุยจนเมื่อยเอเล่ เบิ่งตัดอันนี้ไว้ยามใดสิได้ช้ำบัดนี้พี่น้องว่ายายบลตัดถิ่มไว้พุ่นหอบไปถิ่มให้ลูกขนไปถิ่ม สองรถพุ่น อันนี้แช่น้ำไว้สักก้อนอันนี้ มีเวลาจังสิซ้ำมัน เอาน้ำใส่ไว้สักก้อนพี่น้อง กุหลาบก็ยังบ่ไปตัดเบิดอยู่ นี่มันสิบานให้บ่นี่ เฮามาซูนมาตองมันแล้วมันถือมือถือไม้แล้วยายบลสิตัดออกเด้ ส่วนส้มมูนี่เป็น ส่วนส้มที่ยายบลสั่งสั่งมาจากเพจได้นี่พี่น้อง มันมาแม่นดอกน้อยได้นี่มันบ่สมบูรณ์ซื่อๆมันบ่มีคนใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่มีคนหดน้ำมันก็เลยบ่อันนั้นมันก็เลยบ่ใหญ่ ก็เลยบ่ทันใหญ่ มูนี่แม่นเบิดได้นี่นี่ยายบลซื้อมานี่ มันเป็นส่วนส้มพันธุ์เบิดได้นี่พี่น้อง ส่วนส้มพันธุ์ โอ้ยยายบลก็ถือกล้องก็จะมันเทศเบียกน้ำเนาะ ยังบ่เรียบร้อยดีดอกยังบ่เรียบร้อยอีกหลายมื้อกว่าสิเข้า กว่าสิเข้าอันรูปเข้าร้อยก็ได้ หลายมื้ออยู่ละพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นนี้บนเปลี่ยนกระถางให้เขาเรียบร้อยแล้วนี่ต้นนี้ มันนี่ก็ตัดออกให้มันปรุงไหม ให้มันปรุงไหมอันนี้ก็ถือน้ำเราเห็นว่าสดชื่นขึ้นแล้วนี่ สดชื่นขึ้นแล้ว ฟื้นขึ้นแน่แล้ว อืม เนี่ยพี่น้องต้นต้นนี่มันจะเป็นพันธุ์แบบยางงามเลยเด้ เนี่ยบนสั่งมาเนาะมูนี่ไหมสั่งมามันเป็นแบบ ชวนชมสอนหลายๆสอนคือดอกกุหลาบไหมพี่น้อง สั่งเขามาจากในเพจตัว ต้องงามๆแต่ว่าเขาอู้ขี้กระปอมหน่อยลงพี่น้อง อันสิแล้วคันมันเป็นตะยูมันก็ ธรรมชาติมันก็มีนกมี สัตว์นั่นนี่นั่นมาอยู่น้ำเนาะพี่น้องว่าบ่ อืมเนี่ยเนี่ยสิได้ตัดออกเบิดคือเสียดายบ่ได้แล้วนี่เสียดายบ่ได้ได้นี่กุหลาบนี่ต้องเอาออก เพราะมันสูงซะเหลือเกิน นี่พี่น้องพี่น้องยี่บนตัดกองไว้นี่ มันเหี่ยวแล้วให้ลูกขนออกไปนี่ก็สิขุดปลูกผักเบิดเลยข้างหน้านี่ นี่ก็ลักแดนล้อมมัน เบิ่งเปียงเพียพี่น้อง บางหันมันเป็นดอกเป็นก้อนเป็นโงน คนก็มาสะออนตัวเป็นดอกเป็นก้อนเป็นโงน บัดนี้มันโรยแล้วโรยแล้วยายบลสิตัดออกสิตัดจำเลยพี่น้องสิตัดพี่ละ สิตัดเงาเงามันพี่ละ ตัดให้มันแตกขึ้นไหมเดี๋ยวมันก็แตกเงาดอก มันสิมีอยู่สองเงาพี่น้อง เงาหนึ่ง ขั้นสิเฮ็ดเป็นซุ่มก็สิได้อยู่แต่ว่า มันต้องใส่มันต้องดัดเด้ต้องหาแนวมาดัดให้มัน แล้วสิไปซื้อเหล็กเส้นมาจากโตกับประจักเอามาดัดโค้งลงนี่สิบ่ได้ตัดแล้วก็ให้มันแตกขึ้นน้ำขางมันกับประจักเดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนพี่น้อง ให้วางแผนเบิ่งสักก่อน เบิ่งอันนี้ผักกีตู จักหน่อยนะมื้อนี้สิเป็น สิเป็นสวนผักเบิดพี่น้องสิเป็นผักเบิดเด้อถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของมัน นี่เห็นบ่อยู่บ่ก็ตัดออกเบิดแล้วนี่ให้มันปรุงขึ้นดอกไม้นี่พี่น้อง เป็นอ่าชบาด่าง อันนี้เป็นชบาด่างนะคะตัวนี้เป็นชบาด่าง ไม้ประดับสวยงามเป็นดอกเบิดปีเบิดศาสตร์พี่น้อง ชบาด่างอันนี้เขาเอิ้นชบาด่างชบาแดง ดอกตูมมันพี่น้อง ดอกบานมันนี่บนตัดพุ่นเด้กองโจโก้อยู่พุ่นกองโจโก้อยู่ข้างล่างให้ลูกขนไปทิ่มให้ ดอกมันก็สวย อันพวก อันนี้เห็นบ่พี่น้อง ผักคงผักขา อันนี้เป็นมะลิ มะลิไส้ไก่มะลิหอมนะพี่น้องมันมะลิสอนใหญ่นี่เป็นมะลิใส่ไก่บนตัดให้มันปรุงไหม นี่ก็หมวดหมู่ของ บักม่วงไม้เกษตรนะคะ อันนี้เป็นต้นกระท่อมนะนี่กระท่อมพี่น้องต้นกระท่อมเหลืออยู่ต้นหนึ่ง มันนี่ถุงที่มันตายขนออกมาไว้แต่เปลี่ยนดินเปลี่ยนหยังเปลี่ยนถุงอย่างอื่นพี่น้อง อันนี้คือสิแม่นหมามะกุยวันนี้ หมากัดที่ใดบุนี่ ต้นบักม่วงกับบ่ยังหลายแต่ว่าคันเขาจัดเป็นหมวดหมู่ดีๆเพราะว่ามันยายอยู่ทั่วทีบเด้พี่น้อง มันยายไปไว้เป็นเป็นกลุ่มแบบว่าแต่ละพันธุ์จังซี่นะมันย่านหลงกันเขาก็ต้องเขียนชื่อไว้ อันจังซี่ก็เขียวเสวยนี่ เขาก็สิเขียนชื่อไว้เวลาลูกค้ามาเบิ่งเขาก็จะได้รู้ว่าพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดจังซี่นะ ก็ยังหลายอยู่ก็ยังเป็นร้อย บ่แม่นยังหน่อยๆดอกพี่น้องก็ยังหลาย อันนี้เป็นต้น ต้นชมพู่รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ต้นหนึ่งชมพู่ชมพู่ใหญ่ ชมพู่ ทับทิมจันทร์มาสั่นทั้งผล ต้นชมพู่อยู่ทั้งผลอันนี้ต้นเป็นต้นบักแง้วเด้อพี่น้องนี่ ต้นบักแง้วบักแซวนี่ล่ะ ต้นบักแง้วบักแซว อันนี้เป็นยางนาก็ยางนา ยางนาอันนี้น้อยนามาเขียบหนังมาเขียบอันนี้บักเขียบหนัง นี่ต้นอันนี้ก็มีพี่น้องนี่ผักตรงผักติ้วนี่ก็มีนี่โอ้ยผัก มีหอดผักเกษตรกระถินมะเขา อืม นี่หอดต้นบัก ต้นบักกันผักติ้วพี่น้องอันนี้ต้นผักเม็กอันนี้บักเม็ก ต้นผักเม็ก อันนี้บักเขียบบักน้อยนาหนังน้อยนาหนังพี่น้อง นี่ตั๊กแตนนี่มันกินเด่นมันมาหากัดกินต้นไม้นี่ขามันซะนี่ อันนี้เป็นลำไยอีดอนะคะเป็นลำไยอีดอ อันนี้ก็จักสิย่างไห้บ่นี่คันเพียลงคันเฮาบ่รักษานี่คือเรียบร้อยได้พี่น้อง คันเพียได้ลงนี่มันดูดกินน้ำมันดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นไม้นี่เหี่ยว จอยลงเบิดเด้ อันนี้เป็น ฝรั่งกิมจูฝรั่งไร้เม็ดนะคะนี่พี่น้อง ฝรั่งกิมจูฝรั่งไร้เม็ดนานี่เขาก็สิโล้นใบจักน้อยนี่ก็ แตกใบขึ้นมา อันนี้ก็เป็นไม้ประดับที่บนมาช่ำใบต้นตายต้นบ่ตายเดี๋ยวสิได้จัดให้มันเป็นหมวดหมู่หมู่นี่ ไม้ประดับ เป็นบักมงบักม่วงเป็น บักละมุดกะ เป็นตะย่างน้ำบ่บุนี่พี่น้องสิได้เปลี่ยนถุงให้เขาไหม เปลี่ยนถุงใส่ดินให้ไหมมันแกน อันนี้บักม่วงนี่มันพันอย่างน้อนี่เนาะ คือว่าเห็นป้ายเนาะนี่เนาะ น้ำดอกไม้อกล่องบ่ออกน้ำดอกไม้สีทองอกล่องบุ อันนี้นี่ยายบนซื้อมาสองต้นนี่พันหนึ่งเลยนี่พี่น้องนี่ สองต้นนี่พันหนึ่ง บัดนี้เขาบ่ตบแต่งกิ่งมันพี่น้องลูกบ่ได้ตบแต่งกิ่งมันเนี่ยบ่ทันได้เป็นดอก เขาต้องตัดออกแล้วก็ต้องม้วนไว้ เอาไปใส่แดดเอาไปให้มันถือแดดเดี๋ยวจะให้เขาย้ายออกไปพูน ย้ายออกไปไว้หน้าร้านขาย อันนั้นพุ่นขายน้ำพุ่นพี่น้อง พันพันพันเนี่ยมันอยู่ในวงกลมของมันอันนี้มันติดกันเบิดแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกันเบิดแล้วนี่พี่น้อง อืม อันนี้เป็น บักกูด บักกูดบักนาวบักนาวเหลืออยู่ต้นหนึ่งบ่นอกนั้นจะเป็นบักกูด ก็จะได้ไปเอามาลงเพิ่ม อันนี้ก็บักนาวเข่งบักนาวเข่งอันนี้จะเป็นทุนเก่าบักนาวทุนเก่า มะนาวเข่งยายบนขายอยู่สองร้อยห้าสิบเป็นได้ตะกี้ เป็นหน่วย เฮารักษาเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังมันก็เป็นหน่วยนะพี่น้อง ก็เป็นหน่วย อันนี้เป็นไม้ประดับนี่แหละสิได้จัดการแล้วก็มีบักพร้าวน้ำหอมก็เหลือ อยู่จากต้นเหลืออยู่หกหกต้น พาน้ำหอมผุนไปปนกับไม้มงคลอยู่ข้างในผุนอโกนิมายายบลนี่พี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นหน่อยๆได้ตายไปกับพองกันอโกนิมาไม้ประดับพี่น้องเบิ่ง ไม้ประดับยายบลนี่หลายแห้ง เพราะว่าเฮาได้พันธุ์มันมาแล้ว เฮาได้พันธุ์มันมาแล้วเฮาก็ มาขยายพันธุ์ออกเอานะพี่น้องนี่จังสี่เฮาบ่ต้องเอาไว้ได้นี่ไม้หมู่นี่เฮาไม้หมู่นี่มันเป็นมันเป็นไม้ประดับใบนะคะไม้ใบไม้สวยใบดอกมันนี่เฮาสิบ่จงไว้ถ้ายายบลอยู่ยายบลจะเด็ดออกเบิดเลยนะคะเด็ดออกเด็ดดอกออกเบิดแล้วเขาก็จะ เขาก็จะโป่งอันนั้นขึ้นมา เขาก็จะโป่งอันนอขึ้นมาพี่น้องนอเขาก็จะออกขึ้นมา นี่มันเป็นเงินไหลน่องทองไหลมานี่หรือว่าซิโลทองนี่มันมันสิเป็นถ้าเขาบ่ตัดยอดมันไว้เนาะมันก็สิยอดมันก็สิเท้าไปทั่วทีบเด้พี่น้อง เบิ่งเขาอ่ะมาเฮ็ดอันนั้นให้มาเฮ็ดประปาให้ไหมเขามาเฮ็ดประปาให้ไหมเบิ่งบักกูดบักนาวอยู่ใต้นี่มันสิยังบ่นี่พี่น้องมันเพียกินมันตัวนี้สงสัยสิบ่ยังและล่ะแอละแน่ละตีนี่เพียคันเพียลงแบบนี้บ่ยังดอก ต้องเอายา โพลีดอนกับยาฆ่าเพลี้ยโดยตรงมาฉีดให้มัน นี่เด้หมู่บ้านยายบลเฮ็ดในโซนนี่เด้พี่น้องเฮ็ดในโซนนี่บัดนี้ อันนี้เดี๋ยวเขาก็ได้จัดการ เอาใบแห้งมันออก ตัดกิ่งตัดหยังแล้วก็เอาปุ๋ยใส่พี่น้องเอาปุ๋ยขี้งัวกับปุ๋ยสิบสูตรสิบหาสิบหาใส่ อยากออกดอกเต็มละนี่จักหน่อยนี่ ปุ๋ยเซียนนี่จะได้ซื่นส้มดอกปุ๋ยเซียนกับดอก อ่าอันนั้นแม่พี่น้องดอกปุ๋ยเซียนกับดอกส้นส้มแม่จักหน่อยนี่สิออกบักย่างคักเลยเด้ พวกมันนี่เขาจะออกดอกในช่วง หน้าหนาวไปหาหน้าร้อนหน้าฝนนี่เขาจะออกใบ หน้าฝนเขาจะผลัดใบนะคะเขาจะเปลี่ยนใบใบเขาจะสวย ต้นจะสวยเพราะหนาแรงมาก เขาก็จะมีแต่ดอกนะใบก็สิหน่อยๆพี่น้องก็สิประมาณนั้น มูนี่เป็นต้น มูนี่เป็นต้นแม่พันธุ์ เป็นต้นแม่พันธุ์ที่ยายบลตัดกิ่งไป ไปช้ำได้พี่น้องนี่ มูนี่คือเขาสั่งมาเขาซื้อมามันเป็นต้นแม่พันธุ์ ยายบลเฮ็ดมานี่มันสองปีเนาะ สองปีมันเข้าปีที่สามแล้วพี่น้อง เข้าปีที่สามแล้วที่เฮ็ด เกี่ยวกับ ไม้เกษตรไม้ประดับไม้มงคลนี่ สามปีนี่แหละ สามปีสิเข้านี่แหละ มันก็เลยแบบว่า ของเฮามันก็เลยหลายขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่น้องของพวกที่ว่าเฮาขยายพันธุ์เอาเองนะ มีคนมาซื้อเฮาก็ขายออก เนี่ยยายบลก็เดี๋ยวยายบลจะได้มาจัดการโน่นนี่นั่น แล้วเวียกแล้วงานคนเทิงสิเฮ็ดของขายมีแต่แนวสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ย จักสิบริหารเวลาแบบใด นี่เป็นไม้เกษตรไม้ มงคลไม้หยังสิเห็นบ่จังสีคัน โอ้ยอย่าเบิ่งคือจังจับแห้งคือจังอันนั้นเถอะ อันเนี้ยคันเฮา ต้นมันแก่มันหยังจังสินอมันขึ้น เฮาก็ต้องตัดใบมันออกเด้พี่น้องตัดใบตัด ต้นแก่มันออกเด้ ตัดใบตัดต้นแก่มันออก เอาลงมากัน หน่อยบ่หมู่บ้านยายบนเฮ็ดโซนนี่เลยนี่หมู่บ้านนี่เบิดมือ เฮ็ดงอกงอกอยู่นี่เฮ็ดอยู่โซนนี่พี่น้อง แม่ยายบลก็เว้าหลายไปเอาเอาคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวที่คลิปหน้ายายบลที่เฮ็ดใหม่ต่อใหม่อีกจักน้อยนะพี่น้องเนาะ